วันนี้เวลา 9:16 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวัง กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารถึงปัจจุบันเป็นเวลา 45 ปี เพื่อให้เด็กเยาวชนรวมถึงประชาชนในถิ่นทุรกันดารมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทรงใช้การพัฒนาแบบบูรณาการทั้งด้านการเกษตร อาหาร โภชนาการ สุขภาพอนามัย การศึกษา อาชีพ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรักษาวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา แล้วขยายไปสู่ชุมชน ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดา เด็กวัยเรียน เยาวชนและประชาชนปัจจุบันมีสถานศึกษาในโครงการทั้งหมด 902 แห่ง กระจายอยู่ 52 จังหวัด นอกจากนี้มีสถานศึกษาในต่างประเทศอีก 116 แห่งใน 10 ประเทศ โอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่ 1 แก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริ พระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่ และครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 49 คน ต่อจากนั้นพลตำรวจโทนิตินัยหลังยานาย ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนำคณะผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบงานโครงการตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและคณะครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนผู้ปฏิบัติงานและผู้สนับสนุนโครงการตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดการประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2568 ครั้งที่ 44 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-4 พฤษภาคม 2568 การนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแก่ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรวมทั้งพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 4 นายแก่ครูผู้สอนจำนวน 4 นาย และพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาทกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท
เพิ่มเติม ก็รู้สึกว่าก็ เป็น ได้เพิ่มเพื่อนเพิ่มมิตรขึ้นมาอีกในการที่ทำงาน เช่นนี้ ที่ เห็นนี่คือ นักเรียนที่ เรียนมาในโรงเรียนนั้นก็มีทั้งที่ มีโอกาสที่จะ เรียน ต่อในระดับสูงขึ้นกว่าที่ โรงเรียนเดิม ให้มา ก็ ทั้งโรงเรียนตชด.และโรงเรียนในสังกัดอื่นแต่ว่าบางคนก็ มีแนวชีวิตที่จะไปสู่การ ทำงาน ต่างๆเพราะถ้าเรารู้จักใครเขาก็จะทำงาน ได้ดีขึ้นบางรายก็ได้ทำงานและ ได้เรียนต่อจนถึงระดับขั้น ปริญญาเอกแล้วเป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหรือทำงานที่ สูงขึ้น กว่าเดิมมี โอกาสที่จะ สร้างความเจริญต่อชุมชนขึ้นก็ได้
ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หน่วยงานที่ร่วมสนองงานโครงการพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทจำนวน 30 คณะอาทิสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมชลประทานกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการและพลตำรวจโทนิตินัยหลังยานายผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเค้กเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพ 70 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 11:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเขตบางรักกรุงเทพมหานครในการเสวยพระกรยาหารกลางวันซึ่งนายชองโกลดปวงเบิฟเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยจัดถวายเนื่องในโอกาสที่คณะกรรมการชมรมสมาคมเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝรั่งเศสประจำประเทศไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงรับเชิญเป็นองค์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคม ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของฝรั่งเศสสูงที่สุดในชั้นตรา Grand Officier de la Légion d'honneur ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝรั่งเศส เครื่องราชอิสริยาภรณ์เลอีชองดอนเนอร์ นี้ริเริ่มโดยจักรพรรดินโปเลียนเมื่อปี 200 กว่าปีมาแล้ว ทั้งเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ตระกูลสูงที่สุดของฝรั่งเศส มอบให้เฉพาะผู้ทำคุณประโยชน์อย่างมากให้สาธารณรัฐฝรั่งเศสเท่านั้น สอดคล้องกับในปีนี้ สาธารณสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐฝรั่งเศส ประจำประเทศไทย ได้เฉลิมฉลองวาระครบ 340 ปี การติดต่อสัมพันธ์ครั้งแรกระหว่างสยามฝรั่งเศส ปี 2568 และวาระครบ 170 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยฝรั่งเศส ปี 2569